ขั้นตอนการแก้ไขปัญหานะครับ เวลาใส่ซิมนะครับ แล้วทำการจับพิกัดนะครับของตัวนาฬิกานะครับ แล้วจะขึ้นว่าอินเทอร์เน็ตไม่พร้อมใช้งาน หรือว่าไม่มีข้อมูลของอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ไม่ต่อเน็ตนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นสัญญาณแบบนี้ครับผมไม่มีสัญญาณเครือข่ายนะครับ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงครับ ให้ทำการถอดซิมออกนะครับ หลังจากถอดซิมออกแล้วครับ ปิดนาฬิกาครับ หลังจากนั้นนะครับทำการใส่ซิมใหม่อีกครั้งนะครับ โดยสังเกตว่ารุ่น K9 ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะรองรับได้ 3 เครือข่ายครับหรือ 3 ระบบครับเพราะเป็นระบบ 2G นะครับ เครือข่ายที่รองรับก็คือเครือข่าย AIS DTAC แล้วก็ Line Mobile นะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ซิมเข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับผมใส่ถูกวิธีนะครับ ดันเข้าไปตรงนี้เลย ด้านบนนะครับครับ แล้วทำการดันซิมเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับทำการเปิดนาฬิกาครับ แล้วออกมาที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อทำการจับสัญญาณของเครือข่ายนะครับ ของซิมที่ใส่นะครับทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับขึ้นสัญญาณเครือข่ายไหมครับ ตอนนี้รอสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับเห็นไหมครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเห็นไหมครับ สัญญาณเครือข่ายก็ขึ้นอยู่ 4 ขีดเต็มครับ หลังจากทำการจับพิกัดที่ตัวนาฬิกานะครับ แก้ไขปัญหาการไม่ขึ้นสัญญาณเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็สัญญาณเครือข่ายครับเต็มเลยครับ 4 ขีดครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเป็นลูกศรครับชี้ขึ้นชี้ลงเห็นไหมครับ ทีนี้มาลองจับพิกัดดูครับนี่ครับ หลังจากทำการเข้ามาจับพิกัดที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะขึ้นว่าจับพิกัดแบบเรียลไทม์นะครับ เชื่อมต่อปกติครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ